สวัสดีครับ วันนี้พิเศษนะครับ ไปตลาดมาชมตลาดสดอำเภอบ้านกรวดครับ ตอนเย็น มาดูว่าที่นี่พิเศษกว่าเขายังไง จริงๆ จริงๆผมเดินผิดทางนะ ยังไม่ถึงทางเข้า นี่ตลาดสดตำบลบ้านกรวด มีแต่ของน่าสนใจ อืม อืม
เขาว่าซื้อ มันทั่วทิ้งใดนะ เออเขาสนใจเขาถามว่า
เพื่อนๆครับ ที่ตลาดนี้จะมีของขายมากกว่าอำเภออื่นๆหน่อยนะ เพราะว่า เป็น ดินแดนที่ติดกับเทือกเขาพนมดงรักเลย เราจะมีพืชผลทางการเกษตรมาก นี้ เราเดินไปเรื่อยๆก่อนเนาะ อืม จริงๆมีแต่ของน่ากินนะ อืม อืม จริงๆผมกำลังเดินหา หานั่นนะ แตงไทย แต่ยังหาไม่เจอ อืม เพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตไหมว่า ผัก ที่นี่เยอะ มีหลายชนิด และสด และมีขนาดที่ ใหญ่กว่าที่อื่นๆนะ อันนี้มาเดินเล่นๆนะ จริงๆที่นี่ก็เรียกว่ากาดหลวงได้นะ เพราะว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ นี่ไงขนมที่กินกับกาแฟ ขนมเล็ก อืม ทางนี้จะเป็น ส่วนที่ไม่ใช่ผักสดแล้วนะ เป็นเนื้อหมู เฮ้ยร้านขวัญใจวัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นเท่านั้น ทางนี้จะเป็นของแห้งและเสื้อผ้า โอเคเรามาเดินชมตลาดกันต่อครับเมื่อกี้เคอรี่โทรมา นี่เป็นน้ำพริกผัก ผมสังเกตว่าที่นี่มีการขายดอกไม้บูชาพระหลายเจ้านะ บรรยากาศของตลาดตอนเย็นไม่แพ้บรรยากาศตลาดเช้านะ ครึกครื้น เพื่อนๆเห็นไหมมีคนขายดอกไม้เยอะ เพราะว่า แถวนี้มีมีคนปลูกดอกไม้เยอะ เพราะเป็นเทือก Khao Phanom Dong Rak ไง มีสายน้ำครับมีน้ำซับ ข้าวมันไก่ มีไก่ย่าง มีแมลงและดักแด้ทอดด้วย มีห่อหมกด้วยนะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย
ตลาดน้องไม่มาซื้อหรอคะ
อำเภอบ้านกรวดที่ผมกำลังถ่ายตลาดเดินเล่นอยู่นี่นะครับ ก็คือ อำเภอที่ เดี๋ยวคิดก่อนคืออำเภอที่มีเศรษฐกิจมั่งคั่งที่สุดนะครับในบุรีรัมย์เพราะว่ามีน้ำครับ มีน้ำซับ บ้างนะไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าทุกที่นะแต่ว่าก็มีมีหลายจุดนะครับที่สามารถทำ ปลูกผักเกษตรได้ตลอดทั้งปีเฮ้ยหมาตัวนี้อีกแล้วเดินเล่น ก็เลยมีเนี่ยผักสดแบบนี้ครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แล้วก็มันจะเป็นแบบเนี่ยชุ่มชุ่มชุ่มน้ำแบบเนี้ย
มันโลยี่ห้าจ้า
เออสีสีเหลืองหรือสีแดงครับ
อันนี้สีขาวจ้านี่สีแครอทจ้า มาตาเอายังคุณจมแซ่บๆเฮ็ดเองขายเองได้ค่ะ
เพื่อนๆได้มันนะ ความจริงผมตั้งใจมาหาแตงไทย เพราะว่าแตงไทยมันหอมเวลากินกับไอติม แต่ เอาไปอบมันก็ดี เป็น ผมชอบมันแบบนี้แหละมันเล็กๆแล้ว เขาบอกว่าเนื้อสีแครอทถ้าเป็นจริงเหมือนที่แม่ค้าว่า น่าจะอร่อยนะเพราะผมดูแล้วมันมี มันมีเงี้ยมันมีรอยแมลงเจาะเยอะน่าจะ กินกันคนละครึ่งได้นะนี่ กับแมลง เมื่อสองปีที่แล้ว ปีสองพัน สิบแปดก็สามปีเลยเนี่ยปราสาททอง ตรงนู้นนะ ที่ผมเคยมาทำคลิป เพื่อนๆนี่ตลาดนะ เดิน หนึ่งนาที นั่นไงตรงนู้นนะตรงนู้นนะ นี่เหลือแต่ซาก เพื่อนๆลองคิดดูนะนี่ขนาดอยู่ใจกลาง ใจกลางชุมชนนะยังเหลือ ขนาดนี้ ถ้าไปอยู่กลางทุ่งนานะครับ มีแต่หลุม ปราสาททอง ไหนๆก็มาตลาดบ้านกรวดแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูวัดหลวงปู่ผาด เป็นสำหรับผมนะมหัศจรรย์เพราะว่า เขาสร้างวัดแบบเหมือน ปราสาทบายนไปดูเลย เพื่อนๆวัดนี้ผมเคยสำรวจจาก Google Map นะ เนี่ยอันนี้คือปราสาทที่กำลังสร้างใหม่แต่ผมเชื่อมั่นว่าสร้างทับปราสาทเก่าแน่นอนเพราะ มีบารายอยู่ตรงนี้ แต่จุดที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นปราสาทก็น่าจะเป็นจุดนี้แหละ ผมคาดว่านะอาจจะเป็นเยื้องๆก็ได้แต่ว่าเนี่ยครับเนี่ยเป็นบารายโบราณของปราสาทเลยแต่แล้วเขาก็ปรับปรุงเป็นคันพญานาคนี้ขึ้นมาครับ สักหน่อย แล้วก็มีหมาเยอะแยะ เสานางเรียงนี่อย่างประณีตเลยครับ แล้วมีหมาครับที่สะกดรอยตามครับ นี่ไงสองตัว นาคเจ็ดเศียรครับ มีมงกุฎแล้ว ศิลปะยุคนครวัด เอ๊ะนี่ไงเนาะหินปราสาทเนาะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย เพื่อนๆอันนี้มันมาจากลานหินตัดนะเนี่ยเพราะนี่มันรอย รอยที่ใส่เหล็กลงไปนี่ไงครับที่เวลาช่างขแมรโบราณเขาจะเอาหิน ออกเป็นชิ้นนี้นะก็คือเจาะรูอย่างนี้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 ก่อนแล้วก็ใส่ พุก เป็นพุกเหล็กนะครับเป็นพุกตัววีอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีพุกอีกอันหนึ่ง ค่อยๆ กระแทกแรงลงไปเนี่ยมันก็จะหลุดออก อ๋ออันนี้ก็มาจากลานหินตัด ถ้าที่นี่มีก็จะต้องมีคนอื่นที่มีแบบนี้ด้วย มีแต่รอยสิว อ้าวอันนี้ก็มาจากลานหินตัดนี่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้ว อันนี้คือมาจากลานหินตัด หนึ่งสองสามสี่ อันนี้ด้วยไหมเนี่ย ห้าหกเจ็ด เพื่อนๆครับเจอโดยบังเอิญนะ หินที่มันยังมีร่องของพุกเหล็ก ที่ ใช้เครื่องมือบางอย่างนะครับเจาะเป็นรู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 ก่อนที่จะใส่พุกที่มีลักษณะ แบบนี้ครับสวมลงไปก่อนแล้วก็มีพุก ที่คล้ายกับสิ่วครับ วาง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 ลงไปแล้วค่อยๆใช้ค้อน ส่งแรงไปทีทีละนิดทีละนิดทีละนิดครับจนหิน แยกตัวลงมา ถ้าเพื่อนๆไปดูที่ลานหินตัดที่สีคิ้วไม่เห็นนะครับที่ บ้านกรวดก็ไม่เห็นครับเพราะว่า <laughs> มีคนเอามันไปไว้ที่ไหนสักแห่งแล้วและผมก็เห็นที่นี่หนึ่งในนั้น อีกมุมหนึ่งวันนี้เรามาจบทริปการเดินเล่นตลาดบ้านกรวดนะครับอำเภอที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแต่เพียงเท่านี้ครับเดินเล่นตลาดแต่มาเจอหินเฉยเลย สวัสดีครับ